วันนี้ผมจะพาครอบครัวไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้นที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีผมจะไปวันธรรมดานะครับพอดีมีธุระหมอนัดลูกสาวมาตรวจสุขภาพอยู่ที่โรงพยาบาลจันทร์นะครับไหนๆก็มาแล้วก็เลยจะพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็ไปนอนกางเต็นท์กัน โหมาถึงแล้วผมไปหลงเข้าไปอีกทางนะครับแล้วรถผม เตี้ย เตี้ยมากถ้าไม่ได้พี่อีกคนนึงคอยประคองรถให้ น่าจะกันชนน่าจะแตก
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เที่ยวแล้วกางเต็นท์ครับ
เอาเอาเอาเต็นท์มา
อ๋อพี่จะกางเต็นท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้ติดต่อศูนย์ใช่ไหมครับ
ผมโทรมาหาที่ผู้หญิงรับครับผมติดต่อเขาไว้แล้วแล้ว เขาบอกให้เข้ามาเลยแต่ผมมีเต็นท์มา
ก็ต้องก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์ก่อน
อ๋อต้องเข้าไปตรงนู้นใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
โอเค
เอ่อ
ไปคนเดียวใช่ไหมหรือว่า
เอ่อไปคนเดียวก็ได้
ส่งตัวแทนไปก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่จำป้ายทะเบียนด้วยรถด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขา
กลางตรงไหนได้มั่งพี่
ได้หมดเลยครับ
เลือกได้เลยใช่ไหม
ครับเลือกได้เลย
ผมเอารถมาใกล้ๆแล้วเอาของลงได้ใช่ไหม
ก็คือตั้งแต่โซนนี้นะพี่ตั้งแต่โซนสะพานเนี่ยตั้งถึงถนนคือพี่สามารถถอยเอาของลงเอาของลงได้
ห้า แล้วก็เอารถออกมาจอด
อ่ารถมาจอดตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
ตรงนี้บริเวณนี้ได้หมดเลยครับแต่ว่าโซนเนี้ยตั้งแต่ต้นต้นยางเนี่ยครับเขาห้ามเอารถเข้าเพราะว่าเข้าไปในดินยุบ
ครับ ครับ โอเคพี่เดี๋ยวผมไปติดต่อที่นู่นก่อนใช่ไหมครับ
แล้ว ครับผมเอ้ยเคยมาหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลยไม่งั้นผมไม่หลงเข้าไปในป่ายางหรอก
เดี๋ยว อ๋อ จี พี เอส ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ว่าแล้ว
ผมจะกลับอยู่แล้วแต่ผมกลับก็กลับมายาก จะมาก็มายากไปติดเดี๋ยวพอดีได้พี่ชาวสวนน่ะเขาคอยประคองหน้ารถให้
มีผลไม้มีอะไรมาไหมครับ
ไม่มี
เอ่อที่ว่าถามเนี่ยไม่ถึงว่าเวลากลางคืนก็คือถ้าเรามีผลไม้มาทานให้อิ่มแล้วก็ให้เก็บออกห่างจากเต็นท์นะครับเพราะว่ากลางคืนอาจจะมีสัตว์ป่าออกหากิน
อ๋อมีเจ้าหน้าที่คอยดูไหม
อ่า อ่าจะมีครับจะมียุทธที่เขาจะพักอยู่ที่ศาลานะครับ
อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมฮะหรือว่าไง
อ่าอันนี้นักท่องเที่ยวครับ
อ๋อ
แต่เขาเช่าเต็นท์ของอุทยาน
ครับครับเดี๋ยวผมไปติดต่อ ที่อันนี้เขาซื้อ
อ่าที่ตึกสีเหลืองครับ
ครับ
ตอนนี้เขายังไม่กลับเดี๋ยวเขากลับมันมันจะ
ผมผมผมโทรหาเขาแล้วครับเพราะเขาว่าพี่เข้ามาเลยพี่น่าจะเข้ามาอีกทางหนึ่งเขาบอก
ครับ อ๋อ
โอเคครับพี่ขอบคุณมาก
ครับผมขยะส่วนขยะนักเที่ยวเก็บกลับเองนะครับ
ครับ ครับครับพี่
แต่ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรเช่นป่วยหรือเจ็บ เอ่อเรามีโรคประจำตัวหรือทีมเรามีโรคประจำตัวให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีหน่วย
ก็
standby ไว้อยู่
อ๋อครับครับ
นะครับมีอะไรก็เรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผม
ครับ
ตามสบายนะครับ
ครับ
แต่โซนนี้นะพี่ถอยรถเข้าเอาของลงได้เลย
ผมต้องไปติดต่อที่จะมากางเต็นท์ตรงนี้นะครับตรงที่ตึกสีส้มนี่แหละ ติดต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นหลงอยู่กลางป่า ค่ากางเต็นท์ กับค่าเข้า ไม่แพงนะครับ คนละยี่สิบบาท ค่ากางน่าจะสัก สามสิบหรือห้าสิบผมไม่แน่ใจนะ มีจุดชมน้ำตกด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นไปเนื่องจากใกล้จะค่ำแล้ว ตอนนี้เขาไม่ได้กักน้ำนะครับ ถ้าเขากักน้ำก็คือน้ำจะเยอะกว่านี้ เออตรงนี้เขาว่าตรงนี้แหละ เออ
มั่ว
ตอนแรกถอดใจกันแล้วนะครับว่า <laughs> ตกลงหลงทางหรือว่ายังไง เอาฟัง หลงทางฮะ หลงทางหนาเสียกัน หนูบอกพี่แล้วนะว่าลาดยางจนถึงเอ้า พี่มาตาม จี พี เอส ก็บอก จี พี เอส หลงเข้าป่าเยอะแล้วค่ะเขาบอกโอ้โห
เออ
เย็นไหมหนู ตาบอกเก่ง อย่าถ่ายเผื่อพ่อด้วยนะพ่อต้องเอากับหนูด้วย เดี๋ยวมันจะมืดก่อนพ่อทำมันนี้ก่อน เออเย็นเนาะ
ยายใส่ทำไม ยิ้มสิ ป้า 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 อุ้ยแม่ท้องฟ้าเป็นรูปหัวใจ ยายเงยหน้าดูเป็นรูปหัวใจ ยายชูสองนิ้วดู แป๊บนึงค้างไว้ <laughs> ตาดูยายสวยไหม ยิ้มสวยๆสิ สองนิ้ว
นู่นไอ้ตกมาจากเส้นของยายหนึ่งข้างหลังยายมันมีสองน้ำตกไหลมาบรรจบ
ว้าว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  เออทำไมมันพ่อหนูคนเดียว
ไม่เชิงหลงทางนะครับมันมาได้สองทางแหละที่อุทยานแห่งชาตินะครับผมเอาคันนี้มานะครับไม่ได้เอา รถกระบะมา มาอีกทางหนึ่งแบบจะถอยก็ถอยไม่ได้จะไปต่อก็ยากลำบากคือไม่ดีเลยครับทางไม่ดีเลยสำหรับรถที่เป็นรถเก๋งนะสกงสเกิร์ตแต่พอดีมีพี่ชาวสวนเขาคอยบอกทางหน้ารถตลอดนะครับเลยหลุดออกมาได้จริงๆมันทางมันดีนะ แต่ถ้ามาจับ จี พี เอส มาเนี่ยถ้าเจอทางแยก ด้านขวาเนี่ยอย่าเพิ่งเลี้ยวนะครับมันจะพาเข้าป่า เข้าป่าโอ้ดูทางนู้นเขาหัวเราะอะไรกัน หัวเราะอะไรกันเสียงดังเลยตัวนี้
มาตามยายทำไม
ฮะ หัวเราะอะไรกันเสียงดังจัง
อร่อยหยุด
ฮะ หัวเราะอะไรพ่อ
ตอน ตอนรถติดน่ะนะ ก็พา
<laughs>
พากันเพื่อนกลางหมด หยุดดูกับเจ้า
ใจสู้หรือเปล่ามันเหลืออีกหน่อยนี่
เออแม่ก็พูดกับเจ้าว่า
เพราะว่าถอยก็อีกไกล ไปต่อก็เชิงยากโอ้โห
ถ้าไปต่อกว่าจะออกคนนี่เนาะ
นี่ กับสิ่งที่เราได้นะครับน้ำเย็นๆวิวสวยๆอากาศเย็นๆนะครับไม่ร้อน ผม นึกว่าจะเหมาลานละ พอดีมีกลุ่มนักท่องเที่ยวมาอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ด้านนู้น ผมก็กางตัวนี้ไว้ให้ พ่อกับแม่นะครับวันนี้พาครอบครัวมาปกติจะไปกับแม่บ้านจะเอามอไซค์ไปที่ส่วนใหญ่มืดแล้วนะครับกว่าผมจะทำอะไรเสร็จก็เริ่มมืดละ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะถ่าย ภาพมันก็น่าจะชัดกว่านี้นะ อันนี้ต้อง นำเสนอเลยนะครับมีห้องน้ำแยก ชายหญิง มีสองจุดติดกันเลยนะ ห้องน้ำสะอาดมาก แล้วก็มีห้องน้ำ คนพิการด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำคนพิการเป็นมีห้องอาบน้ำห้องน้ำอยู่ในตัว มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับตรงด้านนี้ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานก็ มาคอยดูแลนะครับ ก็ เห็นพี่ๆเขาจะเข้ามาเรื่อยแล้วก็มาอยู่ตรงจุดนู้นอีก ก็หลายคนอยู่นะ โอเคเลยครับอากาศเย็นเนี่ยพัดลมไม่ต้องเลยนะครับ บนเขามีหมอก จุดประกอบอาหารอยู่จะอยู่ด้านนี้นะครับ โซนนี้จะมีไฟฟ้าทั้งนั้นเลย แต่แถวที่เรากาง ไม่มีนะ ต้องมีสายไฟ ยาวๆนะครับ มาด้วยถึงจะมีไฟฟ้าใช้